สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกบ้านนะคะ Einer wunderschönen guten Tag, meine liebe Freunde. Heute ich bringe äh, so Weihnacht äh, Stimmung. Jawohl. วันนี้จะเอาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเทศกาลคริสต์มาสนิดๆหน่อยๆมาฝากกันนะคะ จากสองบ้านค่ะ จากบ้านของตัวเองแล้วก็ไปทานข้าวบ้านลูกชายค่ะ พี่น้องคะ Ja, liebe Freunde, heute ich zeige euch äh, für zwei ähm, äh, Plätze. Eine sind bei uns zu Hause. Weihnachtsstimmung, sagt man so. Und eine sind ja auch bei ähm, Sohnemann, mein Sohn, seine Zuhause. Das ist sehr äh, weihnachtlich. Wunderschön. Also für mich ist alles Glitzer, alles schön, schön Glitzer, Licht, ja, alles schön. ค่ะ เพื่อนๆคะเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นเทศกาลที่แบบว่าอ่าหาซื้อของมาฝากกันนิดๆหน่อยๆก็บ่ใช่ว่าของใหญ่โตมโหฬารค่ะพี่น้องค่ะ มันเขาเรียกว่าเป็นการเอ่อชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้อง ไปกินข้าวบ้านซึ่งกันและกันเสียมากกว่าค่ะพี่น้องคะ เป็นเทศกาลพบปะพี่น้องค่ะญาติๆที่อยู่ทางใกล้ทางไกลก็จะพากันมาค่ะพี่น้องค่ะ คือจั่งไปบ้านพ่อแม่ ไปบ้านลูกอ่าหลานๆอะไรประมาณนั้นน่ะค่ะก็เขาฮ้องว่าเอ่อแต่ละครอบครัวก็อิ่มเอิบเบิกบาน เบิกบานใจที่จะได้เจออ่าญาติพี่น้องจั่งซี้น่ะค่ะอ่าคือจั่ง Orthwanwaan ก็ไปกินข้าวบ้านลูกชายเนาะค่ะเนาะก็จะไป อืม บ้านเธอน่ารักจังอะไรประมาณนั้น ก็จะแบบดูเอ่อหรูหราสำหรับ Orthwanwaan ไปหมดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แล้วก็มันเป็นการเอ่ออย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการว่าเราบ่ต้องทำอาหารเองค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องทำอาหารเอง มีครอบครัวลูกเพิ่นเฮ็ดให้กินค่ะ Ja, liebe Freunde, äh, das äh, weihnachtliche äh, Treffen, Familientreffen ist einer Punkt ist sehr, sehr gut, dass du musst nicht selber kochen. Ich fand es total toll. Also für mich, jeder Essen, jede Menü, Menü, ich fand es super toll. Besonders ist Rotkohl, äh, Semmelknödel, äh, heiße Marone und ja, การอ๋อ jawohl เป็นเป็นเป็นเมนูที่ Orthwanwaan ชอบอะค่ะอ่าคือช่วงคริสต์มาสจะได้กลิ่นประมาณหนึ่งคือนี่แหละค่ะก็คือจะมีเป็ดมี Semmelknödel ก็ที่เป็นก้อนๆนะคะเป็นปั้นๆต้องขออภัย Orthwanwaan บ่รู้จักภาษาไทยเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่า Maronen เนี่ย Maronen ก็คือลูกเกาลักค่ะลูกเกาลักเขาจะไปคั่วกับเนยหอมอร่อยค่ะแล้วก็จะได้กิน Rotkohl Rotkohl ก็คือสลัดสีแดงอะก็กับคือ Orthwanwaan ก็จะมากินช่วงช่วงหน้าคริสต์มาสนี่แหละค่ะจ้าพี่น้องคะก็จะได้บรรยากาศนะคะก็จะได้บรรยากาศคือบรรยากาศที่อิ่มเอิบบรรยากาศที่มีความสุขค่ะ Wir sind auf der weihnachtlichen äh, Stimmung sind sehr glücklich, sehr äh, freundlich. Also, liebe Freunde, das war schon für unsere kurze Weihnachtszeit bei uns zu Hause. Bis zum nächsten Mal wieder. เจอกันคลิปหน้านะคะว่าวจะมานานจะพา